สวัสดีที่สุผู้สุคนครับผม ก็คือ โทรเอาแนวทางลาวพัฒนาของช่างคมกันเนาะพี่น้องเนาะ วันศุกร์ที่ สิบสามมิถุนายนสองห้าหกแปดของช่างคมกับมือวันพุธกับพ่อเขาเนาะพี่น้องรถเพราะว่าเลขมันเป่ามันเลขมันเบิ่น นี่ ลาวพัฒนาเมื่อวันพุธมันออกศูนย์สามสามเลขล่างก็คือสองศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ ของช่างคมนี่บ่เขาเนาะพี่น้องเด้อ ของช่างคมนี่บ่เขา แต่เลขวิ่งนี่มีอยู่สองกับสามแต่เพิ่นให้ไปวิ่งพุ่น สอง สองก็มีสามก็มีแต่เพิ่นให้วิ่งแปดกับเก้าเนาะพี่น้องบ่เขาเด้อรถ ขอโทษขออภัยพี่น้อง ของช่างคมบ่เขาเป็นไงพี่น้องอยู่ทางบ้านฝนตกบ่เนาะ อุดรสกลฝนก็ยังตกกันเบิดมือมัดขึ้น ตอนนี้ก็ยังลิ่นอยู่พี่น้องเห็นบ่นี่ ยังลิ่นปอกแปกปอกแปกอยู่ ฝนตก เอา เขียนนั่นก่อนเนาะพี่น้อง เขียนวันที่ก่อน วันศุกร์ สิบสาม หกแปด ตำลาว วิ่งบนล่าง เดี๋ยวได้พี่น้องเด้อ หาเบอร์ก่อน เฮ็ดงานอยู่ว่าฝนตกก็ได้ เนี่ยฝนตกอยู่ พี่น้องขาแป๊บหนึ่ง ฮัลโหลพ่อสร้าง
ครับผม
สวัสดีครับ ไว้ขอเล่าพัฒนาพ่อสร้าง
ครับผม ครับผม
ฝนตกบ่อยู่บ้าน
ก็รีบๆนี่แหละครับ
โอ้ยคือกันละอันนี้อยู่สว่างเด้นี่
เออไปฟอกวะครับ
แม่น
อืม
เอาพ่อสร้างเลขวิ่งตัวใด
ครับวิ่งรูดที่สี่ครับหา
สี่กับห้าเนาะ
ครับผม
เลขติด
แปดเก้าศูนย์
แปด เอ้า เออแม่นอยู่แปดเก้าศูนย์เนาะ
ครับผม
จับคู่
สี่แปด
สี่สี่แปด
สี่เก้า
สี่เก้า
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์
ห้าแปด
ห้าแปด
ห้าเก้า
ห้าเก้า
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
ครับผมเลขสามตัวสองห้าแปด
สอง ห้าแปด
ครับผม ศูนย์สี่เก้า
ศูนย์สี่เก้าบ่
ครับ ศูนย์สี่เก้า
ศูนย์ สี่เก้า
ครับ เล่นลักหาครับผม
เน้นเน้น เน้นลักหาเน้นหาแปดหรือหาเก้า
หาแปดครับหาเก้าครับ
เลขวิ่งเลขวิ่งเน้นหาบ่
วิ่ง ครับผม สามตัวกับสองห้าแปด
สองห้าแปดเป็นตัวเน้นเนาะ
ครับผม
ตัวร่องศูนย์สี่เก้า
ครับผม
ได้เฮ็ดงานอยู่บ่ฝนตก
ตัวครับเมื่อตามเขา
โอ้ไปสามเขาท้องหน้าพุ่นน่ะ
ครับ
เฮ้ย น้ำหงดีบ่
โอ้ยบ่หลายดอก
มันคือตกหมดเคลื่อนอยู่สั่น
โอ้ยตกเบิดขึ้นกับตกบ่แห้ง
อืม
หลายแต่หัวก้อนนั่นล่ะ
โอ้มื้อนี้คันตกมันมื้อสิบ่หงบ่ท่วมพุ่นบ่
แต่ที่หลายเตียอยู่แล้วครับ
บัดคาในเมี่ยงอันแถวขอนแก่นอุบลแถวใดคือยังท่วมคักแต่แถวขอนแก่นอุดร
โอ้ยมันก็ตกแต่ในเมืองฝนนั่นน่ะ
เออเห็นเขาอันเห็นเขาลงคลิปสารคามก็ท่วมทีบอยู่
บ้านนอกมันบ่ตกมันตกแต่ในเมือง
เออแต่ว่าบ้านเฮาบัดลิ้น อ่ะขอบคุณหลายๆพระสร้าง
ครับผม
ครับสวัสดีครับ เอาพี่น้องฝนตกคนบ่ได้ไปเฮ็ดงานเพิ่นก็ไปสามเขาพอสร้างคมก็ได้ เอาวันศุกร์ ที่สิบสามมิถุนายนมื้อแลงเด้อพี่น้องเด้อ บนล่างพอสร้างเพิ่นให้วิ่งสี่กับหาเพิ่นเน้นหา เลขคิดเลขประกบเนี่ยก็แม่นแปดเก้าศูนย์ จับคู่กับ สี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์ห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์ เลขสามตัวเนี่ยอันเป็นตัวเน้นได้อพี่น้องนี่ สองห้าแปดนี่ตัวรองนี่คือศูนย์สี่เก้า เพิ่นเน้นให้คือห้าแปดห้าเก้าเน้นที่หาถ้าพี่น้องมักหาศูนย์ก็ได้ได้อพี่น้องเด้อ นี่หาศูนย์ก็ได้ก็ พี่น้องอย่าลืมบนล่างไปกลับเด้อบนล่างไปกลับ อ่ะขอบคุณขอบคุณพอสร้างความหลายๆที่แบ่งปันแนวทางล่าพัฒนา ขอให้เขาขอให้แตกขอให้แก้เมื่อใดเนาะเมื่อแรงเนาะ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม